ใช่ พาหมู่มาเยี่ยมชมเด้อค่ะปู่ มาเบิ่งความศักดิ์สิทธิ์ เธอหมู่ถือลอตเตอรี่ถือหวยในเด้อจ้า
สำหรับใครที่มาเรณูก็จะมากราบ อันตรงนี้ก็คือห้าแยกเรณูนะคะ
มีพวกอาหารตามสั่ง มีผัดไทยอร่อยค่ะ ร้านตรงนั้นค่ะ ผัดไทย เป็นชุดภูไทย ชุดผู้ไทยนะคะ ผู้หญิงกับผู้ชาย
ต้อนรับ ยินดีต้อนรับสู่เมืองเรณู
ค่ะ
มาเรณูต้องมากิน เราก็จะมากราบวัดท่าเรณูนะคะ วัดประจำวันอะไร
วันจันทร์
วันจันทร์นะคะ
วันเกิดเขาเอง
วันเกิด
เขาได้มาไหว้
มิน่าล่ะใครบางคนได้มาบรรจุที่นี่
จ้า ไหว้อยู่ 4 ปี
โอ้ นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะ
เขามาไหว้ทุกปี เขาอยากมาไหว้ตั้งนานแล้ว ขอบคุณนะคะ พอดีเขาจะมาวันเกิดพอดีเลย
ทำไมรู้แยะ คนนักท่องเที่ยวก็เยอะนะนะ
มันนี่ นี่
ก็ได้ สัญลักษณ์ของภูไทยก็คือน้ำเงินแดงนะคะ
น้ำเงินแดงใช่ไหม
ใช่ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ธุงเขาก็จะทำให้เหมือนกับ ทำให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของชนเผ่าผู้ไทยของเรา
ชนเผ่าผู้ไทยเรณูนะคะ นี่เราได้สาวเรณูมานำเที่ยวนะคะ
นำเที่ยวก็
เราไปกราบพระก่อนเนาะ กราบพระธาตุก่อน พระธาตุเรณูเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของ
วันจันทร์
คนเกิดวันจันทร์ เราก็จะมารับดอกไม้ธูปเทียนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ใส่ตู้บริจาคไป
ประจำวันเกิดวันจันทร์ค่ะ วันเกิดดิฉัน
พาเพื่อนอ้อยมากราบพระธาตุประจำวันเกิด เรามาตอนเที่ยงแดดร้อนมาก เท้าก็จะร้อนนะคะ เพราะว่าพื้นมันร้อนดูดความร้อนไว้ คำนมัสการพระธาตุเรณูนะคะ ตรงนี้ก็หน้าพระธาตุนะคะ มีต้นโพธิ์ร่มรื่น ก็คือระฆังเงิน
ระฆังทอง
ระฆังทองนะคะ
ถ่ายรูปสวยด้วย
ไป อันนี้หยอดเหรียญบ่อันนี้นะ ทำบุญ ทำบุญ ใครอยากทำบุญตาม
ตามวันเกิด
ลองดีตามนี้นะคะ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะเนาะวันหยุด
ครับผมศุกร์เสาร์อาทิตย์เยอะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เยอะใช่ไหมคะคุณตา
เสาร์อาทิตย์
ประจำวันเกิดวัน
จันทร์
จันทร์นะคะวัดธาตุเรณู ปั๊บปั๊บปั๊บขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
ครับ
เออไปตะกี้
อันนี้คือแป้งใช่ไหมคะ
จ้า
แป้ง
แป้งทำข้าวปุ้น
แป้งข้าวปุ้นเนาะ
ถุง20ก็มีถุงละ10ก็มีเด้อ
นวลมากนะคะ เนื้อเนียนมาก
ขายมื้อละ10 กิโลเหมือนกัน
อันนี้เขาเอิ้นเฟือนบีบข้าวปุ้นนะคะ
อันนี้กะละมังเลยละ
โอ้ยกะละมัง
กะละมังน้อยเมิดอันน้อยอันนึงแล้ว
เขาก็จะ
น้อยอันนึงแหละแสดงว่าขายดีเลยอันนี้ฝืนเขาก็เอื้นฝืน
ตักใส่ฟืนแล้วก็ไปบีบ
ใช่ ต้องต้มน้ำให้ร้อนนะคะเนาะอะไรแบบนั้น
หม้อเดือดแล้วบีบลง
นะ ขั้นตอนนี้เนี่ยบีบแล้วนะคะ ให้เป็นเส้นเป็นเส้น
ต้องให้น้ำร้อน
น้ำเดือดๆเนาะ
จ้ะ
เส้นน้อยเป็นงามเนาะ
มันจะฟืด
รอให้มันฟูขึ้นมาแม่นบ่คะ
จ้าฟูขึ้นมากระตาก
ใช่มันฟูขึ้นมาถ้ามันฮ้อนเดือดๆแต่ที่มันสุกเนาะมันสุกแล้วมันก็สิฟูขึ้นมา
จ้าลงจ้ะ
ฟูและสวยงามมาก เรื่องชื่อรือชา
ร้านนี้ก็คือร้านข้าวปุ้นตีนไก่เนาะจ๊ะเนาะ
จ้า
โอ้งาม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 แล้วก็ไปแช่น้ำเย็นนะคะ แช่น้ำเย็นแล้วก็จับกีบ เออมันร้อนอยู่ ใส่น้ำหลายน้ำนะคะ เส้นสวยมาก เส้นที่เราได้สวยมาก
นวล
อันนี้เขาเอิ้นว่าดองแดงนะคะ
บีบใส่ถุง
บีบใส่ถุงเอาก้นถุง ไม่ได้บีบเป็นเส้น ดองแดงดองจานละ20จับบ่ได้จับจีบนะจับจุก จับจุกค่ะ เรียบร้อย นี่คือเครื่องเคียงพริกสดกระเทียมมานะ
Signature ของร้านนะคะ ก็คือเป็นตีนไก่นะคะ เป็นเขาเรียกว่าข้าวปุ้นตีนไก่ ไม่แพงนะคะ ชิ้นละ5 บาทนะคะ
ตีนละ5 บาทบอก
ค่ะ ชิ้นละ5 บาทแปดโอเค
คือสินุ่มเนาะเปื่อยดีมากนะคะ เราก็จะปรุงนะคะ
น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าค่ะ อันนั้นเป็นน้ำกะปิ
น้ำปลาร้าน้ำกะปิเลือกได้ดังใจ ชอบ ใครชอบอะไรก็ใส่นะ
น้ำก็จะมีจริงๆแล้วจะมีสามแบบนะคะ ก็จะมีน้ำปลาร้า น้ำกะปิสีคล้ำกว่า ออกสีแดง อันนี้เป็นน้ำกะปิ
สีคล้ำ
ตัวนี้จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ แต่ว่าทั้งสองก็คือจะต้องต้มสุกหมดแล้ว
ลูกค้าก็เยอะแยะนะคะ ร้านนี้ลูกค้าแน่นนะคะ
เราชอบแบบนัวๆ เราก็จะผสมนะคะ เราชอบแบบนัวๆ เราจะผสม
กะปิ มันก็จะมีกะปิปลาแดกผสมกันเนาะ
แล้วก็ถ้ายังไม่พอนะคะ เราคนเรณูต้องกินค่ะนี่ค่ะ
ผงนัว
มันคือผงชูรสนั่นเองค่ะจริง
<laughs> ผงนัวแม่นบ่
เราต้องเพิ่มความนัวค่ะ เราชอบความนัวนะคะ
เออ ถ้าไม่ใส่ผงนัวก็นัวอยู่แล้วหรือเปล่า
ก็นัวค่ะ แต่ว่าเราต้องใส่อีกนิดนึงนะคะ
โอเค เสร็จสมบูรณ์ มันก็จะมีผักนะคะ ไฮไลท์ก็คือ
ผักลวก
ผักลวกเป็นเครื่องเคียง
เจ้าของช่องไม่ถ่าย มาดูนะคะ การจัดจานนะคะ เรายังไม่ปรุง เราจะเริ่มปรุงกันก่อนนะคะ เราก็เอาสิ่งที่เราอยากกินขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป
ตีนไก่
ถูกต้องค่ะ
เครื่องเคียงคือผัก
ค่ะ ดูสวยงามนะคะ เสร็จแล้วก็คลุกค่ะ ถ้าบางคนแบบ เอ๊ะ แบบไม่อยากกินเผ็ด เราก็อยากจะจี๊ดจ๊าดบางส่วน แล้วก็ปรุงทีละส่วนนะคะ เราทานทีละส่วนก็ได้ เห็นไหมคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ ร้านนี้คุ้มมาก
20 บาทเนาะ
20 บาท คุ้มมากนะคะ
ได้เยอะนะ
แล้วก็มากินดูพ่อพี่ดาอยู่
อันนี้ก็คือวันนี้รวมพลคนชอบข้าวปุ้นนะคะ
ปรุงตามคนชอบ
พี่ใหญ่ก็มาวันนี้
ปรุงเสร็จแล้วเราก็จะมากินนะคะทีนี้ เพื่อความสวยงามเราก็ต้องตัดเส้นนิดนึงแล้วก็วางใส่ช้อน
เออ คนเยอะ คนเยอะ คนแน่นนะคะร้านนี้ แต่เราไม่สามารถถ่ายบุคคลอื่นได้ เราก็ถ่ายแต่คณะของเรา ไผบ่ได้กินข้าวปุ้นมาบ่ฮอดเรณูเนาะ
อือหือ น้ำตาลกันนะเฉยๆ เด็กน้อย เมนูเด็กน้อย
แบบนี้เขาเอิ้นว่าด้องแด้งเนาะ
จ้า ถ้าเรณูเขาเรียกด้องแดง แต่ว่าถ้าเป็นในนั้นเขาเรียก
ถ้าบ้านพี่เรียกไก่อูก หัวไก่อูก
เอากล้วย 20 แล้วก็เอามัน 20 นะคะ เสียดายไม่ได้มาเห็นวิธีการทอด แต่ว่าอันนี้คือร้านเลื่องชื่อของเรณูนะคะ เป็นปกติแล้วจะมีกล้วย มีเผือก แล้วก็มีมันค่ะ แต่วันนี้มันเหลือแค่นี้ค่ะ หมดแล้ว
ขึ้นชื่อเป็นหมดเรณู
ตอนนี้แค่บ่ายโมงนะคะ หมดแล้ว
ถ้ามาเรณูต้องกินใช่ไหม
ร้านอร่อย
ร้านน้องฝ้าย กล้วยทอดนะคะ
รสชาติอร่อย
รสชาติอร่อย
วันนี้เรามาแนะนำเมืองเวเรณู
ก็เลยอันเรื่องซื้อแน่เลยลูกหนูก็บอกโอ้ก็ได้ข้าวปุ้นกับอันโกยคนนี้ที่แซ่บนะแล้วก็พาเพื่อนไปกินน้ำมาแล้วพาเพื่อนไปกินน้ำ
ไปโอเค วันนี้
ถ่ายรูปเยอะอยู่นะนี่ไงข้างนอก
เรากินอาหารคาวแล้วก็มากิน น้ำเย็นๆนะคะ ร้านนี้ก็ ร้านเทย่า เทย่านะคะเครื่องดื่ม กำลังไปกัน ข้างในกันเหรอ
มันจะเย็นมันจะเย็น
อ๋อมัน ค่อยเย็นเนาะ
ตัวเองพวกน้ำหวานอะไรแนะนำเขา
เครื่องดื่มที่เราสั่งมานะคะ ร้านอะไรนะต้อย
เทย่าค่ะ
เทย่านะคะ ร้านอร่อยใน อำเภอเรณูนะคะ กินได้แล้ว
ดูซิ
ไม่เอามาถึงเลยเลยพี่พัดไปถ่ายพี่พัดไปอยู่ฝั่งนู้นไหม